อน่าเบื่อน่าเบื่อหมาหับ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  การบ้านจาก นะ อีพิวอีพิว เป็น นักศึกษาจิตวิญญาณระดับสูงนะครับจากที่ไหนก็ไม่รู้อุปโลกเอา หลังจากไข้วันที่สามตอนเช้าปวดกล้ามเนื้อหัว พอตอนสายลองเหยียดยืดดูแนวราบแบบไม่มีฟอร์มหลับตาทำร่ายรำไปตามความรู้สึก ปรากฏว่าไปโดนจุดที่ปวดตึงของกล้ามเนื้อหลายจุดแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วก็ทำได้ไม่ถึงห้านาทีก็รู้สึกว่ามีเหงื่อซึมทั่วตัวเห็นไหมบอกแล้วไม่เกินห้านาที หลังทำจุดปวดตึงคลายความปวดลงในวงเล็บมันรู้สึกได้ทั่วตัวมากกว่าแนวตั้งจริงๆด้วยอ้าวอีหอยหลอดเป็นไงล่ะ เออ นอนนี่เขาเป็นลูกผู้ดีนะครับ อีปิ๋วนี่ เขาเป็นลูกผู้ดีนะครับใครตามตัวในโลกออนไลน์เจอเขาแน่นอนนะครับเขาเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับเป็น ซี อี โอ แบรนด์ปอปิ๋วปอปอนะครับ เอ่อนอนหายปวดวันนี้มีอาการแผ่ซ่าน จากกลางลำตัวช่วงปล่อยลมออกอ่าไปทำหายอากาศต่ออีกงกชิบหายเลยนะครับ ช่วงหยุดเจอสีในตาวันนี้เจอสีด้วยอ่าและขึ้นตาแล้วเห็นไหมครับก็บอกแล้วว่าในร่างกายนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไม่อธิบายเดี๋ยวไล่ฟังก่อน วันนี้กินอาหารนะครับทำขนมที่เคยทานรู้สึกหวานบาดคอมากกินมะละกอสุกรู้สึกถึงฤทธิ์ร้อนการกินอาหารทั่วไปรู้สึกมันมีรสกลางไง ไม่มีความอร่อยก็คือรสธรรมชาติของชิ้นอาหารนั่นเอง มีแค่รู้ว่านี่คืออาหารรสชาติเหมือนกันหมดทานได้หมดในวงเล็บไม่มีความชอบไม่ชอบอย่างที่เคยชินอ่าบอดมันหายไปนะครับ ส่งการบ้านพร้อมแนบอาหารที่ทานมาส่วนที่ไม่ได้ถ่ายส่วนที่ไม่ได้ถ่ายส่งคืออาหาร พิษโอเคก็คือ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ ลิงหลอกเจ้า โอเคเรามาดูกันครับ ก็คือเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยครับเขาไปทำไอ้นี่ครับเหยียดยืดเขาก็เลยไข้สองวัน ทำไมเหยียดยืดถึงทำให้ไข้ได้ บอกให้รู้เลย บอกให้รู้เลยเออเอามา คือกว่าจะตรวจการบ้านตัวนี้ได้ผมรู้เลยว่าผมจะใช้ความรู้สึกมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รีบ อีเจ้าของคนที่เขาเขียนเขาก็รีบกัน อยากจะได้คำตอบจริงแล้วคำตอบมันมัน เขาเรียกว่ามันเกิดผลลัพธ์ไปแล้ว แต่ตัวนี้ที่มาเอาเนี่ยมาเอาความเข้าใจให้เป็น Data Data สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับเวลาเล่าให้ฟังอ่ะ เราเป็นผู้ประสบภัยเองอ่ะตัวเราไปทำ แต่พอเรา ไปประสบภัยจริงๆอ่ะมันจะต่างกับภาษาที่เราจำ เพราะ แน่นอนนะครับ เอ่อจะพูดว่าไงดีไม่ใช่นักเรียนใครก็ตามที่ทำครสครับ มันจะค้นพบตัวเองในรูปแบบที่ ที่ อย่างเมื่อเช้าที่โทรมามันสัมผัสได้เลย มันเจอกับตัว ไม่ได้ไปไหนอะทำเองชงเองกินเองมันเจอเองเนี่ยครับมันไวตรงนี้โอเคเนาะ ก็เลยทำให้เจ้าตัวต้องส่งการบ้านมาก็คือหลังจากนี้สามวันก็คือวันหลังจากไข้วันที่สามนี่ครั้งที่สามละโอเคนะครับตอนเช้าปวดกล้ามเนื้อแน่นอนถามว่าทำไมมันไข้ก่อนดีกว่าโอเค ทำไมไข้มันมา ไข้เนี่ยครับก็คืออุณหภูมิอุณหภูมิก็คือแจ่วฮอนนั่นเองครับ พูดอย่างบ่อยเลย อุณหภูมิ อุณหภูมิคืออะไรก็คือภูมิต้านทานในตัวเราที่ทางการแพทย์เขาว่า ซึ่งจำต้องมีถามว่ามาจากไหนก็มาจากปอดไงครับมาจากไหนอีกมาจากหัวใจไงครับ ถามว่ามันเผาอะไรอยู่ในร่างกายมันเผา ซี หรือคาร์บอนในร่างกายคือของที่เราแดชนั่นแหละครับในร่างกายรวมไปถึงอากาศที่เราสูบครับ ทีนี้ถ้ามันเผาไม่พอเผาไม่พอก็ตกค้างในตัวไงครับ เห็นไหม อย่าคิดนะว่ามันจะเผาแต่อาหารนะครับมันเผา ระบบประสาททั้งห้า ห้าเท่ากับหนึ่ง ใครนึกไม่ออกเอามือมากางห้านิ้ว ตาหูจมูกโคนลิ้นผิวสัมผัส ห้าตัวเนี่ยมันแยกมาที่ร่างกายเนี่ยหนึ่งตัว ก็คือตัวแดก อีกสี่ตัวขึ้นหัวครับ มันก็สะสมครับที่หัวเป็นบันทึกไป จริงๆแล้วทั้งหมดก็คือบันทึกทุกที่อ่ะบันทึกทั้งหมดแหละแต่ผมจับแยกไปงั้นแหละ ให้มันมีอะไรพูดให้มันมีอะไรเห่า เสร็จก็แสดงว่าอีตัวที่มันสะสมแสดงว่าอะไรครับมันมันอะไรครับมันสะสมสิ่งที่เราเอาเข้าไปตัวอย่าลืมว่าห้าเท่ากับหนึ่งคือจากนอกเข้าสู่ใน จากนอกเข้าสู่ใน เออ แค่เตนะ เมื่อ เอาของนอกเข้าสู่ในป้องกันตัวเองไม่ได้ เนี่ยรักษาโฟลว์ไม่ได้ เอาเข้าแม่งหมดเลย ที่เขาพูดว่าพลังงานลบอันนี้ผมจะไม่พูดพลังงานเพราะพลังงานมัน มันเป็นภาษามันรู้ได้ผ่านความรู้สึก คือเราเดินผ่านอะไรแล้วความรู้สึกเราตับวูบเลยครับอ่อนแรงอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ เสร็จทำไมไข้ก็มันกองอยู่ในร่างกายมันเวสมันเขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะที่มันเป็นของเสีย ของเสียเป็นเวส มันก็ตกตะกอนนอนก้นตามกล้ามเนื้อกระดูกเอ็นนุ่นบ้าบอในตัวนู่นนี่นั่นไอ้ตัวนี้แหละครับ ที่มันสกัดกั้น สื่อสัญญาณระบบความรู้สึกครับ ไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าความรู้สึกอ่อน หมดไปอ่ะ เออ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 หนาขึ้นอ่ะ เหมือนกับท่อในท่อน้ำอ่ะมันมีตะกั่นตะกอนอ่ะ เหมือนสายไฟอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะ มันไม่รู้สึกครับ มันไม่รู้สึกครับ มันรู้สึกเอาไม่ได้ด้วยมันต้องกระตุ้น นี่แหละครับคือความเจ็บปวดนี่แหละคือความปวดนะครับ โอเคนะพอปวดขึ้นหัวมันก็ไปทั่วนะครับ พอเสร็จมาวันที่สาม ตอนเช้าปวดกล้ามเนื้อปวดหัวพอวัน พอลองตอนสายหน่อยคือวันที่สามตอนสายก็มาเหยียดยืดตามแนวราบเพราะคนเราอ่ะมันเริ่มหัดเดินตั้งแต่ทารกนั่นน่ะ นอนอยู่ดีๆแท้ๆเลยอ่ะพอมันเริ่มเดินเนี่ยแหละครับแนวราบหายเลยครับ ความรู้สึกของแนวราบมันหายไปมันไปเจอแนวตั้ง แนวตั้งเคยบอกแล้วว่าไอ้แท่งแท่งความรู้สึกเนี่ยครับ แท่งทั้งแท่งของความรู้สึกเนี่ย มันทำงานหนักมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันยังยืดอยู่มันยังไม่หดช่วงวัยมันยังไม่มาก แท่งความรู้สึกมันส่งสัญญาณความรู้สึกไปสายสายไฟครับ สายไฟเมนแล้วมันก็เข้าหมู่บ้านย่อย นี่ไปหาหุ้มกระดูก ทะลุไปหาผิวหนังชั้นผิว คำถามว่า คุณใช้มันแนวดิ่งมันตลอดเงี้ย มันส่งสัญญาณอ่อนมากเลยนะครับไปหาก้าไปหาสายไฟไปหาส้นเมนคือ หุ้มกระดูกเนี่ยอ่อนมากครับ อ่ามันจึงเกิดอะไรรู้ไหมฮะเหนื่อยไงครับ ใครก็ตามออกสตาร์ทหน่อยเดียวไม่ถึงสามนาทีห้านาทีลอง ถ้าไม่วอร์มมาไม่ทำอะไรมาเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยก่อนเลยครับ แล้วมันจะไปได้ไงมันอยากลุกได้ไงมันก็ไม่อยากลุกแล้ว เลยเลยบอกว่า จะทำก็เลยทำอะไรครับให้ไปแกะเส้นครับแหมอ้อมหลังไง อ้อมหลังบ้านเลยครับไปแกะเส้นสั่งมาจากไหนหัวใจสั่งปอดปอดสั่งโชกอากาศห้านาทีเหงื่อแตกคอยดูนี่ไง ไล่เราไปตามความรู้สึกที่ปรากฏอย่ามีเซตครับอย่ามีชื่อท่าให้มันเป็นทางธรรมชาติธรรมชาติไหนธรรมชาติบันทึกครับเพราะมีแต่บันทึกเราเท่านั้นที่มันควบคุมความนึกคิดอยู่ เวลาเราแกะเส้น ร่างกายจะเกิดแจ่วฮ้อน พอเกิดแจ่วฮ้อนจะทำให้บันทึกละลายเป็นฟินหรือฝิ่นมนุษย์ครับ พอมันละลายละลายละลายละเลงละเลงความรู้สึกจะเสียดแทงความนึกคิดให้ความนึกคิดช้าลงหรือคิดได้ยากกว่าเดิม เป็นไง เป็นไง ไม่งงนะไม่งงนะ อย่างงนะครับ โอเคปะ งงได้ไงอ่ะอย่างงชัดเจน ร่ายรำไปตามความรู้สึกที่ปรากฏ ชัดเจนเก่งมากไอ อีผิว เก่งมาก ร่ายรำไปตามความรู้สึกก็บอกแล้วให้ตามความรู้สึกแต่ไม่ใช่ตามมันไป คือมัน display อะไรมาไอไอไอ sensoring อ่ะ connection อ่ะ connect อ่ะ connect ที่มัน connect อยู่อ่ะ ทำตามมันไปได้เลยทำตามที่เราปรากฏ นี่มันการทำ มันไม่ใช่การทำอย่างอื่นมันไม่ใช่การดู ดูเนี่ย ดูเนี่ยมันทำโดยการหาอากาศแต่นี่เราทำโดยการแกะเส้นเรา ลิงก์ไปหาหัวใจเลยครับ ไปหาโรงงานผลิตความรู้สึกเลย เอาเด พูดช้าลงเพราะว่ารู้ว่ามีคนฟังที่มีคุณภาพก็เลยจะพูดช้าลงนะครับ ปรากฏว่าไปโดนในจุดที่ปวดตึงของกล้ามเนื้อหลายจุดแล้วทำให้ไปเจอรังโจรที่มันส่งสมุนโจรนะครับ สมุนโจรที่หนูบอกนี่ไงครับว่าปวดกล้ามเนื้อปวดหัวเนี่ยนั่นแหละสมุน แต่พอกระตุ้นมันเขาเรียกไปจิกไปจี้มันก็คือไปเจอรังโจรนั่นแหละครับที่มันตะโกนตะกอนนอนก้นมาช้านานมิน่าล่ะถึงมาเขียนใน TikTok ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เก่งว่ะ และพอทำไม่ถึงห้านาทีก็มียาชื้นซึมทันทีเห็นไหมครับนั่นแหละครับขับออกเลยครับ เป็นไงเจอเหนื่อยไหมไม่เห็นจะเจอเหนื่อยเลย เหงื่อบางทีนะยายาชื้นนี่ออกมากกว่าการออกไปวิ่งอีกนะครับออกไปออกไปเดินอ่ะเอาเอาดิ เพราะมันเป็นแนวราบครับแนวราบเนี่ย แนวราบเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกทั้งตัวเลยครับ แนวดิ่งเนี่ย มันมันได้กินแค่แท่งไฟฟ้าแท่งความรู้สึกเนี่ยได้แค่แท่งครับ มันไม่ไปไหนเลยมันเลยเหนื่อยเร็วไงครับ กว่าจะปรับระดับได้ต้องเรียนรู้วิธีการรูปแบบของการในใช้แนวดิ่งของการวิ่งอีกไม่อยากจะไปพาดพิงมาก ในวงเล็บมันรู้สึกได้ทั่วตัวมากกว่าแนวตั้งจริงๆหนูไปหาความรู้เรื่อง พลังงานศักย์พลังงานจลน์น่ะนั่นแหละ แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องการหมุน พอไปเรียนรู้การหมุนเสร็จปุ๊บ ก็ไปอ่านเรื่องอ่านไปอ่าน paper ที่เขาเรียกเขียนเรื่องหยุดเวลานั่นแหละเอาสี่อย่างมารวมกันศักย์จลน์ หมุน หมุนนี่คืออะไรวะ circle ป่ะ แล้วก็หยุด stop เนี่ยเวลาไปเรียนสี่ตัวนี้ไปหาอ่านมาแล้วเดี๋ยวมันจะควบแน่นใน บันทึกเราเองนะครับ มันรู้สึกได้นะครับนอนหายปอดนะครับนี่เห็นไหมเขาหายปอดเขาไม่ได้หายใจนะ เลิกหายใจได้แล้วครับมันเสร็จบันทึกหมด ต้องหายปอด พอหายปอดแล้วก็จะเจอความรู้สึกความรู้สึกคือสติ วันนี้มาการแผ่ซ่านนี่ แผ่ซ่านนะคือ อีไฟเฟ้นี่แหละครับจากหัวจุยนี่แหละ ก็มันเคลียร์กล้ามเนื้อได้หมดเลยเคลียร์ waste อะ เคลียร์ของเสีย แล้วไม่ได้หมายว่าเคลียร์ทีเดียวแล้วใช้ได้ตลอดไปนะไม่ใช่นะ มันเกิดขึ้นใหม่ได้ทุกวัน เพราะเรากินแดกทานนู่นทานนี่อะไรเข้าไปเจอนู่นเจอนี่ มันก็แผ่เลยครับต่อไปจำไว้เลยครับทำซ้ำๆบ่อยๆมันจะออกรูขุมขนออกเส้นขนเป็นขนลูกขนพองโอ้โห ทีนี้ล่ะ เขาเรียกว่า clean เลยครับ clean ทั้งตัวเป็นไงดีท็อกแม่งยัน รูขุมขนน่ะส่วนมากก็ดีท็อกแค่ลำไส้เป็นไง อีผิวจ่ายมาเลย ไปหางานมาให้เจียนล้านหนึ่ง เออ เออ อีผิว จากกลางลำตัว เห็นไหมครับกลางลำตัววันนี้เพิ่งมีไอ้ feed มันดันมามันบอกว่ากลางลำตัวเป็นเส้นระบบประสาททั้งนั้นเลยเป็น nerve อะไรไม่รู้ว่าเขาชื่อ nerve เนี่ย ระบบประสาทเลยต่อมาจากกระดูกสันหลังอ่ะ อ้าวก็เนี่ยขนาดว่ามั่วนะว่า มีแท่งไฟฟ้ามีสายไฟใหญ่สายไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็มีหมู่บ้าน นี่ไม่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆแล้วมันมีจริงๆเห็นไหม ก็บอกแล้วมันต่อจากกระดูก มั่วโหยอุณหภูมิสูงว่ะมันต้องหยุดเรื่องเลยครับเราพูดถึงเมื่อวานนี้เนี่ยเสื้อคนละตัวนะครับก็คือว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยที่อีตัว ขออนุญาตครับว่าอีกับผู้หญิงนะครับอันนี้พอดีว่านะขออนุญาตแล้วกันสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ นางบอกว่าวันนี้ก็ อะไรหายปอดช่วงลำตัวช่วงจุดเจอสีในตา มีอาการแผ่ซ่าจากลำตอลำลำตัวช่วงปล่อยลมออก ช่วงหยุดเจอเนี่ยมันก็คือกระบวนการการหายปอดมันจะมีหยุดกับดูดนะครับ สองตัวนี้ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าอย่าไปบ้ากับมันมากนะครับหยุด กับดูด หยุด ไว้เริ่มต้นสำหรับคนที่มันไม่เคย ถ้าเคยแล้วแล้วมันผ่านช่วงมึนไปแล้วมันไม่มีมึนแล้วดูดอย่างเดียวก็ได้ เนี่ย ดูดมันอย่างเดียวเลยจะผ่านจมูกหรือปากแล้วแต่เอาที่เราสะดวกแต่ส่วนมากก็จังจมูกเพราะว่าปากเดี๋ยวมันจะเจ็บคอมันจะแสบคอเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราทำไปนานๆเนี่ยครับพอเราติดลมบนแล้วเราทำนานๆนะคอจะแห้ง เราก็เหลือแค่ดูดก็พอ นะครับพอเรามาดูดเสร็จปุ๊บรอทนดื้อคลาย แต่พอทำไปเรื่อยๆอย่าลืมว่าหยุดกับดูดมันจะรวมกันอะไรก็ได้แล้วแต่เสร็จปุ๊บ เหลือดูดพอเหลือดูดเสร็จปุ๊บ อะไรก็ได้อีกมันจะ กินรวบอีก เพราะอะไรครับเพราะความรู้สึกมันมาแล้ว อย่าลืมนะว่าเวลาเราสะกิดนะครับ เส้นตรงกลางเนี่ยเขาเรียก intermediate เนี่ยเส้นกลางเนี่ยโหดัดจริตภาษาอังกฤษ มันจะกระเพื่อมขึ้นมาแล้วนี่เป็น square เขียนไม่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ พอเป็น square เนี่ยแหละครับเส้นความรู้สึกมาแล้วครับ พอเส้นความรู้สึกมามันไปทั้งตัวโอเคครับเห็นได้ในตารู้ได้ในหัวหลังๆมามีคนขึ้นหัวแล้วนะ เอาไปใช้ได้แล้วครับเขาเรียกต้มจนต้มจนเปื่อย อย่าลืมว่า บันทึกเนี่ยครับในหัวเนี่ยตุ๋นต้มนึ่งเนี่ยครับมันออกมาเป็นปิ๊งวาร์ปเพราะโฟลว์มันเคลื่อนที่ไม่ใช่เคลื่อนที่คือ เราไปทำให้ตัวความรู้สึกเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นแล้วในในร่างกาย ทำไปจนมันล้า ล้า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  ล้าไปแล้วนะครับ นึกออกนะ ไม่งงนะครับอย่างงนะ ไม่งงนะ ทำแล้วมันเกิดความรู้สึกแล้ว จนชำนิชำนาญ บานปลายกินรวบ ไปจนมันไปทั่วเนี่ยไปจนไปทั่วเนี่ยที่ว่าไปเนี่ยครับ กินมะละกอสุกนะครับกินที่เคยรู้สึกหวานบาดคอกินมะละกอสุกรู้สึกถึงฤทธิ์ร้อนการกินอาหารทั่วไปรู้สึกมันมีรสกลางและไม่มีความอร่อยมีแต่รู้ว่าคืออาหารเนี่ย รสชาติ รสชาติมันเป็นรสชาติ ของร่างกายโอ้โหเชี่ยพูดได้ไงวะ เฮ้ย รสชาติเป็นรสชาติของร่างกาย มันมีด้วยเหรอ มันเลียยังไงรสชาติของร่างกาย มันคนไม่ได้ทำก็ไม่รู้อ่ะ คนไม่รู้ก็คือ ไม่รู้ไปคนทำเขารู้นะครับ ทานได้หมดในวงเล็บไม่มีความชอบไม่มีความที่เคยชินส่งการบ้านพร้อมแนบอาหารที่ทานส่วนที่ไม่ได้แนบคือเป็นอาหารที่ คุ้นชินเคยชินโอเคนะครับไม่งงนะ ไม่งงนะครับอย่างงนะเอาละเราไปดูตัวต่อไปของนางนะครับ เขาบอกว่าอ่ะตัวต่อไปของนางน่าจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เห็นนางเขียนมานะครับอ่ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยตรวจอีกตัวแล้วกันนะครับอ่า โอเคก็จบสำหรับไอ้ตัวนี้ที่มาจบเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตัวของเขานะครับ วันนี้เดี๋ยวน้องถ่างโอเค ใครทำ คนนั้นแหละได้ คำถามว่าได้อะไรมันได้รู้สึก ขอตูดนิดหน่อย ใครทำมันได้มันได้รู้สึกรู้สึกอะไรรู้สึกถึงความรู้สึกในร่างกายได้ มันถอดจากภาษาได้มันสอดจากความคุ้นชินเคยชินได้ แล้วเดี๋ยวมันพาไปจนจน พอมันเจอความรู้สึกแล้ว มันเจอจนหมดแล้ว มันเจอจนหมดแล้วถึงจุดหนึ่งมันจะเป็น automatic ความรู้สึกทั้งหมดมันจะหายเกลี้ยงเลยเหมือนมันล้างเกลี้ยงเลยครับทั้งตัว ทั้งหน้าต่างเลยแล้วก็ในหัว ก็ไปให้ถึงจุดนั้นไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปเร่ง กระตุ้นมันไปเรื่อยๆกระตุ้นไปเรื่อยๆมันก็จะสะสมความรู้สึกเปลี่ยนจากบอทที่ออฟไลน์นะครับมันเป็นออนไลน์ ย้ำนะครับว่าทักษะครสมันเป็นเรื่องของการใช้ มันจะมีอยู่สี่ step ผู้สร้างผู้ใช้ผู้ตามแล้วก็ผู้ทำลาย สุดท้ายอะคือมันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ แต่ทีนี้เราจะรู้สึกถึงความเป็นผู้สร้างไหมล่ะ เราจะรู้สึกถึงความเป็นผู้ใช้ไหมล่ะเราจะรู้สึกถึงการเป็นผู้ตามไหมล่ะเราจะรู้สึกถึงการเป็นผู้ทำลายหรือยังล่ะ เนี่ยครับ มันก็จะวนลูปแค่นี้แหละสุดท้ายมันก็ไปเรื่องของสุขภาพกับติดปีกรายได้แค่นั้นเองครับ ไม่มีหาอะไรเลยครับครส ชัดเจนเนาะมันขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นบันบันทึกอะไรเท่านั้นเองครับตรงนี้ เส้นแกนของเราอะครับตั้งแต่เกิดสรรพสิ่งหรือเกิดตัวเราตัวเกิดตัวแรกเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าสร้างเราหรือเราเกิดเองหรือพ่อแม่สร้างเราเส้นแกนเนี้ยมันพาเราไปหาบันทึกเรา พอไปหาบันทึกเราเสร็จเราเจอแล้วนี่บันทึกเรามันเป็นอย่างนี้ทั้งตัวนะครับทั้งหัวและตัวนะครับ ก็อะไรครับจนมัน proof of work มันจะใช้ หรือมันจะทำลายหรือมันจะตามหรือมันจะสร้างเท่านั้นเอง ทั้งหมดเป็นเรื่องของการที่เราจะใช้มันนะครับในตำแหน่งและบริบทที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้สี่คำประมาณนั้นนะครับครสเจริญความรู้สึกตื่นรู้ก็แค่ปากซอยครับ